ลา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  หลักการออกแบบ หลักการออกแบบเนี่ยประกอบด้วยดุลยภาพ ดุลยภาพก็คือการที่ด้านซ้ายด้านขวาของภาพนะครับมีความสมดุลกัน ความสมดุลของภาพนะครับมี2ลักษณะคือ 1. สมดุลแบบสมมาตร คือภาพทั้งด้านซ้ายด้านขวาทั้งสองด้านเนี่ยเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าไม่สมมาตรครับ อีกแบบหนึ่งคือ สมดุลแบบอสมมาตร คือภาพทั้งสองด้านเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่พอจัดวางแล้วนะครับ มีความรู้สึกที่มันสมดุลกันด้วยรูปทรง ด้วยสี หรือด้วยน้ำหนักนะครับ ความกลมกลืนเกิดจากการจัดองค์ประกอบให้ประสานกันอย่างลงตัว ซึ่งรวมถึงเนื้อหาด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะไม่กลมกลืนครับ ความขัดแย้ง ความขัดแย้งเกิดจากการจัดองค์ประกอบให้ตรงข้ามกัน ทำให้เกิดเป็นจุดสนใจ จุดเด่น จุดเด่นคือการจัดองค์ประกอบให้สะดุดตาผู้ชม โดยใช้เส้น สี จุด รูปทรง สัดส่วน คือความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ ที่มีความเหมาะสม แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ คือสัดส่วนมาตรฐาน คือสัดส่วนที่ยอมรับกันว่าเป็นสากล เช่น ซ้ายขวาเท่ากัน สัดส่วนอิสระ สัดส่วนที่ไม่ขึ้นกับหลักเกณฑ์ความถูกต้อง อย่างเช่น งาน abstract เป็นต้น การเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับ ก็คือ การเคลื่อนไหวจริง เช่น คนวิ่ง ปลาว่ายน้ำ การเคลื่อนไหวเชิงองค์ประกอบ เป็นการเคลื่อนไหวของรูปทรง จังหวะแบ่งเป็น3ประเภทก็คือ 1. การซ้ำ คือใช้รูปทรงเดิมซ้ำไปซ้ำมา 2. การเปลี่ยนสลับ คือการใช้รูปทรงที่แตกต่างกัน สลับกันไปสลับกันมา 3. การลดหลั่น เป็นการใช้การลดหลั่นของสีหรือรูปร่าง เอกภาพ เอกภาพคือการจัดองค์ประกอบของภาพให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีอยู่3วิธีก็คือ จัดองค์ประกอบให้ใกล้ชิดกัน จัดองค์ประกอบให้มีความซ้ำ จัดองค์ประกอบให้อยู่บนเส้นทางเดียวกัน ขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ